เติมเกม Ragnarok Landverse ได้ที่ Richman Shop ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รวมถึงจักรวาล Ragnarok ในทุกๆ ภาค เติมได้ทั้งไลน์หรือบนเว็บ richmanshop dot com รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการเติมก่อนจ่ายที่หลังนานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมเติมเกมชั้นนำมากมาย เติมถูกเติมไวผ่อนสบายให้เงินคืนที่ Richman Shop เท่านั้น
ขอแนะนำแอปพลิเคชัน ยู จี Phone แอปพลิเคชันที่จะช่วยเพื่อนๆในการบอทเกมโยกังหรือบอทเกมอื่นๆเนี่ยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยที่ไม่ต้องเสียค่าอินเทอร์เน็ต แอปพลิเคชันนี้เป็นเหมือนการเช่ามือถือนะครับ สามารถปิดโปรแกรมได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ตัวเกมก็จะทำงานไปเรื่อยๆเลยนะครับ ซึ่ง Sigma ใช้งานอยู่แล้วก็จะมีแพ็กเกจหลายแพ็กเกจเลยนะครับ แนะนำในส่วนของแพ็กเกจ จี วี ไอ พี นะครับ เป็นแพ็กเกจที่มีแรมสี่นะครับ ที่ค่อนข้างจะทำให้เกมเราเล่นอย่างเสถียรนะครับ แล้วก็ลองซื้อในราคาที่เหมาะสมกับตัวคนดูเองนะครับ ว่าจะซื้อในราคาเท่าไหร่ อยากบอทให้ทันคนอื่นแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นึกถึง ยู จี Phone นะครับ ลิงก์ทั้งหมดอยู่ใต้ description แล้วนะครับผม
ในวันนี้นะครับ Sigma ก็จะมาสรุป patch note Ragnarok Landverse อัปเดต patch ในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับแบบรวบรัดเลยนะครับเริ่มต้นนะครับดันหนอนนั่นเองครับ Phase Worm นะครับ ดันหนอนเนี่ยนะครับมีการปรับสมดุลนะครับให้เข้ากับเวอร์ชันของ Landverse นะครับโดยเฉพาะตัว monster ที่อาจจะทำการโจมตีเบาลงนะครับแล้วก็มีเลือดที่น้อยลงอะไรทำนองนี้นะครับมีอยู่ระดับเดียวนะครับแล้วในส่วนของการเอาเข้ามาในส่วนของไอเทมนะครับจะไม่มีไอเทมที่เป็นตัวมีดหนอน MVP นอกนั้นจะมีไอเทมที่ drop จากตัวหนอนปกติเลยนะครับแล้วก็จะมีการ์ดหนอน MVP ด้วยนะครับจะมีแค่บางส่วนที่จะโดนตัดออกไปแล้วก็จะมีการ์ด combo ทั่วไปตรงนี้นะครับรายละเอียดตรงนี้สามารถเข้ามาดูในเว็บไซต์ได้ก็จะบอกคร่าวๆประมาณนี้นะครับว่าจะมีการตัดออกของมีดหนอนนะครับแล้วก็ลดในส่วนของความยากบางส่วนเช่นตัว skill ฟองพิษจากบอสเนี่ยนะครับก็จะมีตัว Attack ที่เบาลงนะครับค่าฮิตที่น้อยลงถ้าเรามีฟรีเยอะๆเราก็อาจจะหลบได้อะไรประมาณนี้แล้วนี่ก็คือส่วนของรายละเอียดดันหนอนซึ่งในเนี้ยในตัวเว็บไซต์ของ Official เนี่ยก็มีในส่วนของวิธีการลงให้เรียบร้อยเสร็จสรรพแล้วเมื่อสามารถมาดูรายละเอียดการลงตรงนี้ได้เลยนะครับหลังจากนั้นครับจะมีในส่วนของ อาร์ โอ แอล Pool Union หนึ่งพันห้าร้อย หรือ สองพัน นะครับก็คือตัวนี้ครับเขาจะให้เราโหวตนะครับเหมือนการโหวตอาชีพหรือโหวตอื่นๆทั่วไปที่ผ่านมานั่นเองของรางวัลใหญ่สุดก็จะเป็น Character Surpassing ที่จะทำให้เราเก็บเลเวลไวตัวนี้นะครับซึ่งมูลค่าการโหวตสูงสุดอยู่ที่ สามสิบ ล้านก็คือ หนึ่ง อันละ หนึ่ง ล้านนะครับ สามสิบ ล้านเพื่อนๆก็จะได้ไอเทมหรือว่าของรางวัลดังหน้าจอตรงนี้เลยพวก Character Surpassing อิลูโอริเทพตัว Vibranium ตัว ยา potion เอาไว้เล่นในส่วนของ Guild War แล้วก็ตัวเก็บเลเวลที่มันเป็นตัวคูณ drop นั่นเองนะครับคูณ EXP คูณ drop ก็ตรงนี้ถ้าจ่าย สามสิบ ก็จะได้หมดเลย หรือจ่าย สิบ เอ็ม ไม่เอา Surpassing ก็จะได้ในส่วนของ สี่ ด้านขวาตรงนี้นะครับเป็น สี่ ไอเทมนะครับไม่เอาแค่ Surpassing นะครับอ่ะประมาณนี้ดีกว่านะครับตัว pool ที่ให้เลือกก็คืออยากได้แบบ Union พันห้าร้อย เพิ่มขึ้น หรือว่าอยากได้แบบเพิ่มขึ้นเป็น สองพัน เลยอะไรประมาณนั้นลองเลือกกันดูนะครับ ถัดมาครับจะเป็น Mysterious Merchant หรือพ่อค้าตลาดมืดนั่นเอง ในเวอร์ชันนี้นะครับความพิเศษของพ่อค้าตลาดมืดนะครับเขาจะเอาในส่วนของ episode หก Landverse Box เอามาขายที่ว่าสัปดาห์หนึ่งเวลาเราไปฟาร์มที่ map เวน map ตัว Volcano เราจะเอาเศษพวกนั้นนะที่เป็นหินนะเอามาแลกสัปดาห์ละ ห้ากล่อง ตรงเนี้ยเขาก็จะมีขายให้เลยนะครับ เป็น ไอ ดี ละ สาม ครั้งเท่านั้นนะครับ ก็คือใช้เงินทั้งหมด สามสิบ เอ็ม กับตัว Equipment Box ทั้งหมด เก้าร้อย นะครับ แลกได้ สาม กล่อง เอามาเปิดลุ้นหินระดับ เอส เอส อาร์ เพื่อเอาไปขายในราคาแพงๆหรือเอาไปออฟเองได้นั่นเองครับ แล้วไฮไลท์ยังไม่หมดแค่นี้ครับ ยังมี Mini Nova Space Coupon ด้วยนะครับ ที่ใช้เงิน ห้า เอ็ม แล้วตัว Equipment Equipment เนี่ยซิกมาก็จะขอผ่านๆไปเลย คนดูน่าจะแบบฟาร์มๆแล้วก็น่าจะล้นๆอยู่แล้ว ก็ใช้เงิน ห้า ล้านอ่ะแลก Mini Nova ที่เราไปรับ buff แต่ว่าไม่สามารถรับ stamina ได้นะ เจ็ด วันเลย ใช้แค่ ห้า เอ็ม ประมาณนี้และอันนี้ก็คือไฮไลท์ของตัวพ่อค้าตลาดมืดนอกนั้นก็จะเป็นของเดิมๆที่แต่ละเวอร์ชันเขาเอามาให้แลกอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้มาดูรายละเอียดได้ใน Official นะครับ หลังจากนั้นครับจะเป็นการ์ด Ascension Update ครับ ตัวการ์ด Ascension Update ของสัปดาห์นี้นะครับ มีการอัปเดตการล่า Fragment Card ใหม่นะครับ เป็นตัวเหล่านี้เลยนะครับ นี่ที่ Sigma เลื่อนให้ดูนะ พวกคอมมานโดตัวกิ้งกา กิมเบตนะครับ Parasite Snow นะครับ ตัวฟัสตัวสโกกูนะครับ มาลินสเต็มวอร์มเวสซูปนะครับน็อกซ์นะครับ มีซานต้าโพลิงมีสเกลตันพิซเนอร์นะครับ มีคิวบัส ไวลี่นะครับไนเทลนะครับอันกอแลนนะครับบาโฟจูเนียนะครับ ตัวเซนรานกแก้วนะครับ ตัวเอนเชียนมัมมี่นะครับ แล้วก็ตัวอาร์ตแรมนั่นเองครับ ตัวอาร์ตแรมเนี่ยให้ fragment ได้ถึง แปดสิบ fragment เลยนะ Ancient Mummy ให้ได้ถึง เจ็ดสิบ เลยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถไป earn fragment กันได้ในสัปดาห์นี้นะครับ ตัวเก่าๆของสัปดาห์ที่แล้วก็จะโดนโละออกไปนะครับ แทนที่ด้วยตัวพวกนี้นะครับ ไปหาบอทกันได้ นอกนั้นยังไม่พอครับ ยังมีการ์ด X อัปเดตเข้ามาด้วยนะครับ list การ์ด X ก็คือ การ์ด Knock X Jack X Dark Sinet X Ma X Hood X Minotaur X Research Wolf X แล้วก็ Mopter X นะครับ และยังมี Sohi X Galat X Willow X Loda Fox X Explosion X Iron Fist X แล้วก็ Zombie Prisoner X นั่นเองครับ ยังมีอีกนะครับ Ambush X นะครับ ตัวหมูแดงนะครับ หมูป่าสีแดง Guribus X นะครับ แล้วก็มี Mini Demon X นะครับ Skeleton General X นะครับ Christmas Cookie X นะครับ Ancient Worm X แล้วการ์ดยอดฮิตครับ Osilio X นะครับ ตัว Bone Waste นะครับ X นะครับ Agape X นะครับ Piggy X Pen X นะครับ มีคูเค X นะครับ ตัวแมงสาบสีฟ้าหรือ Meltibug X นะครับ Nightail X โดซิล่า X นะครับและ Fedora X นั่นเองครับ อันนี้ก็คือ List X ตัวใหม่ที่เข้ามาใน patch patch นี้นะ หลังจากนั้นครับจะเป็นระบบ Extraction ก็คือระบบถอดการ์ดนั่นเองครับ ระบบถอดการ์ดเนี่ยนะครับจะมีการตั้ง NPC อยู่ที่ซ้ายบนของ e s u i t นะครับมีอยู่ สาม แบบ สี่ แบบด้วยกันนะครับแบบแรกนะครับการถอดการ์ดระดับที่ หนึ่ง เสียเงิน ห้าแสน เซนนีมะละกอ สาม อันการ์ด fragment สิบ อัน โอกาสสำเร็จเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าหากว่าเราพลาดเนี่ยนะครับจะเสียเพียงแค่เงินมะละกอแล้วก็ fragment เท่านั้นนะของไม่หายการ์ดไม่หายนะครับก็เพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์เอง ในระดับที่สองนะครับจะเสียเงินเพิ่ม หนึ่ง ล้านนะครับแล้วก็จะเสียมะละกอเพิ่ม หนึ่ง อันนะครับก็คือ สี่ อัน ใช้การ์ด fragment สิบ อันก็โอกาส สิบเปอร์เซ็นต์นะครับเหมือนเดิมครับถ้าแตกของไม่หายนะ ระดับที่ สาม ครับเสียเงินเพิ่มเป็น สอง ล้านเซนนะครับ Silver Wine ห้า อันการ์ด fragment สิบ อันนะครับโอกาสเพิ่มมาตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับสูญเสีย ถ้าแตกอ่ะการ์ดไม่หายของไม่หายเหมือนเดิมนะครับและอันที่สี่นะครับเป็นการถอดการ์ด MVP จะต้องใช้ สี่ร้อย มะละกอในการแลก Arcane Slip Stone นะครับเอามาทำการถอดการ์ดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยถ้าเป็น MVP นะหลังจากนั้นจะมี Monster Spotlight ด้วยนะครับ Monster Spotlight เนี่ยเพื่อนๆก็คงต้องเข้ามาดูกันเอาเองนะครับว่ามีตัวอะไรบ้างแต่กิจกรรมจะเริ่มวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์นั่นเองครับ ตอนนี้ยังไม่เริ่มนะ มีมาลังโด costume ตัวใหม่สวยๆก็เพียบเลยครับ เป็นเวอร์ชันห้า แล้วนะครับ จะเป็นธีมแบบสีชมพูความรักความรักหน่อยนะครับ นี่ปีก แก้มนะครับ บางอย่างเนี่ยจะอยู่ในส่วนโลโก้นะครับ ก็จะเป็นแบบว่าสามารถใส่ combo กับชิ้นอื่นได้ง่ายๆนั่นเองครับ ตัว flash deal นี่เพื่อนๆสามารถเห็นได้ในเกมเนาะมีการนำตัวสล็อตเข้ามาขายนะครับ มีตัว Silver Wine ผสมกับตัวพรีเมียมเข้ามาขายด้วย Premium Box นะครับ reskill restatus ที่ราคาถูกลง และจะมี Wing สิบสี่ วันที่ราคาถูกด้วยครับ โปรโมชั่นเข้ามา สอง อันครับ First Refill กับตัว Top Up Milestone ลองดูของรางวัลกันได้ที่ช่องกิจกรรมนะ ก็เวลาเติมอ่ะของ First Refill อย่าลืมนะ ต้องเติมแบบ สิบ ออน สามสิบ ออน และ ห้าสิบ ออนนะครับ จะเติมแบบรวบเดียวไม่ได้นะ ส่วนไข่ใหม่ตัวนี้นะครับ เป็น Uriel Angle นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบธีมแบบสีชมพูสีชมพูหน่อยหมวก เอส เอส อาร์ อันแรกเนี่ยนะครับ ตัว Angel Uriel Wing ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เมื่อใส่ไปแล้ว All Stat บวก ห้า เลยนะครับ ใช้งานในส่วนของ Flame Launcher Level หนึ่ง ได้ด้วยครับ แล้วก็ทุกการตีบวก หนึ่ง ระดับเนี่ยจะมีการสร้าง damage ต่อ monster ธาตุไฟธาตุน้ำเนี่ยหนึ่งเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ และทุกๆการตีบวก สาม ระดับจะบวก เอ ที เค ไปเลย สิบ เอ็ม เอ ที เค สิบ นั่นเองทุกๆ สาม ระดับนะครับ แต่ถ้าใส่ combo กับตัว Uriel Angel Feature เนี่ยนะครับ ก็จะมีคุณสมบัติเพิ่มเติมนะครับ ก็คือเพิ่มการโจมตีต่อกายภาพต่อ monster ทุกประเภท หนึ่งเปอร์เซ็นต์ตามการตีบวกของตัวหมวกตัวนี้นั่นเอง และเมื่อโจมตีกายภาพมีโอกาส สองเปอร์เซ็นต์ที่จะไล่ เอ จี ไอ ใส่ตัวเองได้ นับว่าเป็นหมวกที่สามารถบอทได้สนุกแล้วก็มี เอ จี ไอ ในตัวด้วยนะครับ แต่ต้องใส่เป็น combo นะ แล้วมาดูตัวที่ combo กับตัวหมวกเมื่อกี้จะจะเป็นหู Angel Feature ตัวนี้นะครับ ใส่ไปปุ๊บก็ M D E F ไปเลยบวกห้านะครับ ลดความเสียหายที่ได้รับจากธาตุไฟ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เพิ่มความเสียหายกายภาพนะครับ แล้วก็เวทนะครับ ต่อ monster ธาตุไฟและธาตุดินไปเลย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ทุก base ยี่สิบ strength อ่ะจะเพิกเฉยหรือว่า เรียกว่าไม่สนพลังป้องกันนะครับของกายภาพต่อ monster นะครับ สามเปอร์เซ็นต์ส่วนของ เอส อาร์ Heart Angel นะครับก็ Int บวกสอง Max เอส พี บวก สองเปอร์เซ็นต์เมื่อโจมตีกายภาพมีโอกาสที่จะเปลี่ยน damage สามเปอร์เซ็นต์นะครับที่โจมตีศัตรูเป็น เอช พี นะครับและไม่สามารถฟื้นฟูหรือว่า Recovery เอช พี ได้นั่นเอง ตรงเนี้ยจะใส่ส่วนปากคล้ายๆ แบบคล้ายๆ ปากดูดเลือด แต่ไม่สามารถฟื้นฟูตัว เอช พี ได้เท่านั้นนะครับตัวนี้นะครับก็ใส่ส่วนปากนะเป็นรูปตุ๊กตาตรงนี้นะครับดูดเลือดไปเลย ต่อไปจะเป็นมัฟไฟนะครับ Mantle of Flame Heart นะครับตัวนี้นะครับถ้าใส่ไปปุ๊บจะลดความเสียหายธาตุไฟ สิบเปอร์เซ็นต์แต่จะโดนมอนธาตุน้ำตีแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์นะครับสะท้อนพลังโจมตีทางกายภาพประชิด สิบเปอร์เซ็นต์ไปเลยนะครับตัวนี้ถ้าใส่ไปนะครับแล้วก็พลังโจมตีระยะประชิดที่สะท้อนจะเพิ่มขึ้นอีก สองเปอร์เซ็นต์ต่อการอัปเกรดนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ต่อ หนึ่ง การอัปเกรดนะ นอกนั้นจะเป็นของ ที อาร์ ครับไฮไลท์ก็คือตัว Elegant Shadow Elegant Shadow เนี่ยจะเป็น Shadow เกี่ยวกับเลือดนะครับทำงานเหมือน Sentimental แต่จะเป็น Type ของเลือดนั่นเองนะครับเป็นการตีแล้วเด้งเลือดนะครับถ้าเพื่อนๆรู้จัก Sentimental นะครับจะเป็นการตีเพื่อเด้ง เอส พี อันเนี้ยตีเพื่อเด้งเลือดก็จะเป็นแบบเดียวกันเลยครับแค่สลับจาก เอส พี เป็นเลือดเท่านั้นเองนะครับจะมี Shadow Greed เข้ามาด้วยนะใส่เข้าไป Greed นะครับตัวนี้จะเป็น Pendant แล้วก็ใช้ เอช พี หนึ่งร้อย ต่อการ Greed นะครับคือเก็บของรอบตัวนะ spoil patch ไว้สำหรับสัปดาห์หน้าเพื่อให้เพื่อนๆเตรียมตัวกันนะครับสาม spoil ด้วยกัน Commando Future Heaven นะครับจะมีเกมใหม่เข้ามาแล้วจะปรับเปลี่ยนเวลากันใหม่ด้วยนะครับแล้วจะมีอีเวนต์เข้ามาของ Valentine Event ด้วยนะครับส่วนใครชอบตีบวกเตรียมตัวให้พร้อมนะครับในส่วนของสัปดาห์หน้าหลังจาก patch นี้จะมีกิจกรรมตีบวกเข้ามาเตรียมแร่กันให้ดีนะครับอย่าเพิ่งรีบขายถ้าราคามันถูกเกินไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ